ไปใช้หลายสวนเลย แล้วก็ของข้างลูกจะกลมแล้วลูกโตดี
ค่ะ วันนี้ทุเรียนยิ้มมาส่งของให้คุณพี่
ชื่อต้อมครับ
พี่ต้อมนะคะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของทุเรียนยิ้มบ้างคะ
ใช้ปุ๋ย
ค่ะ
ใช้อาหารเสริม แล้วก็ไดมอนด์โกไซคือใช้หมดเลย
อาหารเสริมไม่ทราบว่าเป็นตัวไหนบ้างคะที
เป็น ที อี ซี เอ แล้วตัวนักหน่อยๆก็ซอฟบิทัลไอตัวซอฟบิทัล
อ๋อ ซอบิทอลค่ะ
อืม
แล้วมันดียังไงบ้างคะแต่ละตัวที่คุณพี่ใช้ อย่างเช่นซอบิทอลก็ได้ค่ะ
ซอฟบิทัลมันเห็นผลค่อนข้างชัดเจนเรื่องเวลารัดอ่อนรัดอะไรเนี่ยผมแนะนำเพื่อนไปใช้หลายสวนเลยใช้ตามเขาก็บอกว่าหล่น
อืมขอบคุณมากค่ะ
ผัดขนนะปีนี้ค่อนข้างวิกฤตมาก
ค่ะ
ลูกมันก็ไม่ค่อยจะโตเขาบอกโตดี ที่นี่มีใบไหนมันโดนลมไงตอนช่วงลมแรงพ่นแต่ไอ้ตัวเนี้ยช่วงรัดอ่อนก็ห้าวันข้างสามสี่ทีเหมือนกันนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างลูกจะกลม
ค่ะ อืม ดีเลยค่ะ แล้วปุ๋ยนี่เริ่มใช้ปีแรกหรือว่ายังไงคะ
อ๋อใช้มาสองปีแล้วครับ
สองปีแล้ว
เข้าปีที่สอง
ค่ะ ดีเลยค่ะ แล้วซอบิทอลไม่ทราบว่าใช้นานหรือยังคะ
ใช้ตั้งปีที่แล้วนะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนไปหลายเป็นเจ็ดแปดสวนอะที่ใช้ใช้
โอเคค่ะ อืม ค่ะ แล้วคุณพี่รู้จักทุเรียนยิ้มได้ไงคะ
เปิดดูในเพจ
ดูในเพจ
เออเปิดดูในในเฟซในอะไรเลยลองทดลองดูทีแรกก็ลองน้อยๆก่อนลองปุ๋ยก่อน
ค่ะ
ตอนแรกคือลองปุ๋ยก่อนแล้วทุเรียนมันค่อนข้างจะทรุดโทรม
ค่ะ
แล้วก็หวาน
ใช้แล้วก็เห็นผล
ไม่ใช่สองแปลงเมื่อแปลงที่เมื่อเมื่อเมื่อตอนก่อนฤดูเนี้ย
ค่ะ
ไปทำแปลงหลานมันค่อนข้างทรุดโทรมมากเหมือนก็ทิ้ง
ค่ะ
ก็สิงหาแล้วคิดว่าไม่ทันการเอาตัวเนี้ยไปบุกสั่งไปประมาณสามหวานทุกต้นเลยแล้วก็หวานในตัวนี้เสร็จปุ๊บก็สิบห้าศูนย์ศูนย์ตามเออมันก็รัดแล้วปีนี้ใบดีดีกว่าที่นี่อีกเพราะทั้งนู้นไม่โดนลม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วลูกโตดี
ค่ะ ดีมากเลย ก็ยังไงก็ขอบคุณคุณพี่ที่อุดหนุนทุเรียนยิ้มนะคะ
ครับ ผม